You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that.
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีกระเป๋าเป้สวยๆนะคะ ใครที่ชื่นชอบผ้าไหมวันนี้ทรายก็นำกระเป๋าเป้ ซึ่งเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ งานสวยๆทั้งนั้นเลย ราคาก็ไม่แพงด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ข้างในนั้นก็จะมีซับในอย่างดีแล้วก็มีซิปข้างในด้วยสำหรับใครที่อยากซ่อนเงินซ่อนทองก็สามารถเอาไปเก็บข้างในได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ งานสวยมากๆ เป็นงานฝีมือด้วย สนใจทักทายมาได้หรือว่าใครอยากจะใส่ควบคู่กับผ้าไหมก็สามารถสอบถามได้นะคะ ราคาเบามากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ งานสวยมากๆ สวยเท่สำหรับงานเป้ของอผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม งานที่สวยก็สามารถสอบถามได้นะคะ
Oh, oh, guess I'm a little unconventional, so call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble.